สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุคูสุคนมื้อนี้เฮากาสิไปหาอันตัดหวายเนาะ ตัดหวายสีมาอ้อมใส่อันใส่ไก่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิอันให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ อันตอนนี้เฮากาอยู่ให้อยู่หน้าเฮาพี่น้องเอ้ย หน้ากะป้อ มีแต่ หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าไข่โอนนี่เนาะเบิ่ง ตอนนี้มันกำลังอันสีแก่ละ เป็นดอกสีแดงนะเนาะเบิ่ง หญ้าไข่โอนกันหลายหลายแท้หลายว้าพี่น้องเอ้ย เฮากะสิไปตัดหวายเลยเนาะ เฮากะอันไปตัดหวายกะไป ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปคนเดียวเนาะ อันเฮาสิอัน ให้ พี่น้องเบิ่งอันหวายกะ มันสิมีบ่เนาะ เฮากะไปหาเบิ่ง มาอ้อมใส่ไก่นะ ไก่กะอัน ไก่กะอันเฮาตะแดดไว้แล้วเนาะไก่แดดเดียวพี่น้องเอ้ย ตะแห้ง เฮาสิอันมาอ้อม เบิ่งอันนี้ก็โซนมันเฮากะ อันนี้คือเฮาอัน ก้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก้นได้กว้างเติบละ โอ้ แต่ เฮาก้นยังบ่ทันแล้วอันผู้ พูดย่างอยู่ เฮาก้นก็ได้หลายเติบละ ได้กว้างเติบละเนาะ เฮาก็หาหวายก็หาอยู่อัน โซนมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แคมมันนะเฮาเห็น เฮาเห็นอยู่นะกอหวายนะ เอาตอนนี้เฮาก็มาฮอดอันกอหวายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะหวายกะ ผู้ โด่งใหญ่พี่น้องเอ้ย อ้าใหญ่คักพี่น้อง เบิ่ง ป้าหยดตุ้ยๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้กะ อันมันต่ำนี่กะ หลงบากใหญ่ แต่ว่าอันนี้นะ มันสูงแล้วก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อืมหยดอ่อนๆเลยเนาะเฮาก็สีตัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย อันอันเฮาสีมาเอามาเอาวายกะมีพ้าพี่น้องเอ้ยพ้าแล้วก็เสมเนาะ เสมนี่ก็เฮาก็เอา ซับเอาพ้าก็เฮาสีตัดเอาพี่น้องเอ้ย ซ้อม อันน้ำมันออกเนาะ เฮาก็ ไปตัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย อ้าน้ำกะ เป็นตาย่านอันนี้น้ำมันกับพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็สิตัดเอา ผ้ากะผ้าเฮากับผ้าน้อยเนาะ มันก็เลยเอายาก อืมนี่เลยพี่น้อง แต่เฮาการเราน้ำมันออกก่อนเนาะเบื้องน้ำมันนี่ ขยะอยู่เฮาเอาต้องเอาน้ำมันออกก่อน นี่เลยพี่น้องเอ้ย ดงบ้างใหญ่ เฮากะสีเอาอีเนาะ แต่ว่าดงเดียวนี้มันยังบ่พอ มือแล้วก็เฮากะสีเผานะ เผาแล้วก็ เฮากะสีอ้อม ดงมักใหญ่อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ดงนี่มันต่ำพี่น้องเอ้ยเฮากะเอาเสียมซับเอาเนาะ มือกี้นี่ ดงมันยาวละมันสูงเฮากะเลยเอาพาด ตัดเอาอันนี้นะฮะเอาเสียมซับเอาพี่น้อยมันต่ำอยู่ ป้า มดคันก็หลายพี่น้องเอ้ย มดคันมดแสบตา อืมหมดหลายหมดหลาย วายนี่กระดงใหญ่ดีได้พี่น้องเอ้ย เลยเนาะ ดอกบักตีตุ้ยนึง เดี๋ยวเฮากะ สิไปหาอีก หาอัน อยู่ แคมโซนมั่นเฮาพี่น้องเอ้ย หวายนี่ไง เฮากะสิไปหาอีพี่น้องเอ้ยอันเฮาได้ชองโด่งแล้วเนาะเพราะว่าอันชองโด่งนี่กะมันบ่พอแกง มันบ่พออ้อมเนาะ เฮาก็เลยไปหาอีก อืมก่อนนี่ก็มีอยู่อันสามโด่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โด่งบ่เยอะปานเลยเนาะอันนี้นะ มีอยู่สามโด่ง สี่โด่งนะ มีแต่โด่งงามๆแต่ว่ามันมีเยอะ มันยังน้อยอยู่ เฮาก็ตัดเอาเลยน้อยก็ยามัน เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาก็มันก็สิบ่พอแกง อันกอนี่เพิ่น มดให้พี่น้องเลย แต่กอเมื่อกี้นี่มดแสบตา อันนี้นั่นมดให้ แต่ละกอก็มีแต่มด เฮาก็ค่อยเอาพี่น้องเอ้ย เฮายันน้ำมันทื่อ วันนี้เฮาก็เอาน้ำมันออกเนาะ นี่เลย ลงบ่ใหญ่อันนี้นะมันยาว ลงบ่บ่ใหญ่ไปเลย แต่ว่ามันยาวเนาะ น้ำหวายปักพี่น้องเอ้ย เจ็บอะไร แต่ว่าอ่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งโหปะนี่กะ อ่อนๆเนาะ น้องไอ้วายกะ ยังอ่อนๆเนาะ ตอนนี้เราก็ได้อัน เอาอันวายของเฮากะตอนนี้เฮาก็ได้อันห้าโด่งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะ แล้วกับวันนี้กะเฮากะ เมื่อเผา เผาแล้วเฮากะ จึงเอาไปอ้อมเนาะ นี่เลย มีแต่โด่งอ่อนๆพี่น้องเอ้ย โด่งงามๆทั้งนั้นเนาะ อันเป็นแนวเลิกกะ ไปเบิ่งน้ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิเฮ็ดแนวเลยเนาะ ได้ห้าโด่งแล้วเฮากับพ่อละ นี่เลย เอาตอนนี้กะวายของเฮากะตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮากะสิได้อัน มือพี่น้องเอ้ย มือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มือเผาหวายมืออ้อมอ้อมหวายนะ วันนี้กะ เดี๋ยวเป็นแนวเลิกกะ ไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากะมาฮอดอันบ่อนอยู่เฮาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้อัน จุไผ่เผาหวายเนาะ เฮากะเอาหวายมาเผาเลย เผาเอามันยังอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้กะเฮากะ เผาหวายของเฮาก็เนาะเฮาก็มีแต่ท่าให้มันชุกบัดนี้กะ ท่าให้มันชุกแล้วก็เฮาก็เอาไปใบพี่น้องเอ้ย ใบแล้วเฮาก็เอาไปอ้อมเนาะ หรือว่าไปแกงนะ เอาตอนนี้หวายของเฮากะ เผาซุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮากะมาใบเลยบัดนี้ เบิ้ง เผากะ เฮากะ ใบเอาไปแกงเนาะ
หิวแล้วในนี้ หิวข้าวละ
หิวก็มาใบช้อยตั้งไหนมา อืม ใบแล้วก็อ่อนๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราเผาแล้วเนาะ ฮ้อน อ่อนเอาละอยู่
เอาลงหิวนู่น
ว้าเจ้า มันใหญ่เลย
เอาใส่กระดูกหมู
มาคือได้กระดูกหมู
หมูป่า
ว้าว
จบ เกม
นี่เลยพี่น้องเอ้ยเฮาเปาะมาได้กันเนาะเฮาก็ผ่าบัดนี้ไง ผ่าแล้วเฮาก็เอาไปแกง อ่อนๆพี่น้องเอ้ยเผานะ วายเผานะ ถ้าเฮา แกงรสน้ำมันสิขมพี่น้องเอ้ย นี่ก็ขมอยู่แต่ว่า ขมมีแห้ง มีช้ำเฮาแกงรส วันนี้เราก็ไปแกงเลยนะ เอาไก่มาซื้อแล้วกัน นี่เลยไก่กับพี่น้องเอ้ย เฮาตะแดดแห้งกันเนาะ ว้า มันอะไร แล้วก็เฮาก็เอาไปอ้อมใส่หวาย ไก่นี่ ไก่เฮาตาแดดแห้งแล้วนะ ตอนนี้ก็เฮาก็ตำแจ่ใส่พี่น้องเลย และแล้วเฮาก็ไปเสิร์ฟเลย
หาไปแล้ว
ตอนนี้ก็หาจะนั่งพี่น้องเลย
หาเป็นหา
จะนั่งเนาะอาจจะนั่งไม่เสื้อแกงเฮาละ อ้อมวายของเฮา จะนั่งกับบ่อึดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มีแต่อันงามงาม มันหากระโปง เบิ่ง
มันปลูกใหม่ทั้งมันเนาะงาม
อ่อนๆเนาะ เขียวงามมันโป่งไหม พอแล้วนี่ ตอนนี้เอากาซีอัน สีตำจะนางพี่น้องเอ้ย ทำข้าวเบอร์จะนางใส่ อ้อมหวายของเฮานะ จะนางนี่กะ บ่อึด หลายอะไร ค้างหม้อแล้วก็ไปเอาก็ได้ ตอนนี้ก็ตำมันข้าวเบอร์จะนางพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ข้าวเบอร์เฮาก็ตำเละแล้วเนาะ เฮาก็สีอิน ก้อยน้ำเอาไปใส่เลยพี่น้องเอ้ย ป้าด น้ำก็เขียวงามมาเลยได้พี่น้องเอ้ย น้ำจะนางเนาะ เขียวงามเลย นี่เลย เราก็ไปใส่แกงของเรา หม้อกำลังพดดีพี่น้องเอ้ย ออกๆอยู่ เราก็ ทอดลงไปเลย เอาตอนนี้อ้อมหวายของเราก็ ใกล้สิสุกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง คนออกๆเนี่ย น่ากินเลยลี่ เป็นแต่แซ่บอีหลีเรื่องหน้าหน้าตากะ เอาตอนนี้ก็แกงของเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮากะ ตักมากินเลยพี่น้องเอ้ย ว้าเป็นแต่แซ่บอะไร แกงไก่กับมันมัน อ้อมหวายใส่ไก่ ไก่กับข้าวตะแห้งอะเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวอยู่ดงอยู่ป่า อ้อมไก่ใส่หวาย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
ผักก็มีถึงนี่เนาะ มีกับ มีแต่ฉุน หอย แบบนี้นะ
แกงไก่เชียวหวานแซ่บเหลือเลย
กับเยอะข้าวครับ
อืม
ผักเดี๋ยวผักบงเหรอเยอะนี่ผักปู
อืมครับผม ต้นหวายพี่น้อง
ไก่ไก่ฮาวเนาะแซ่บตะฮาว
ตอนไก่กัน ตอนมักใหญ่นึง
ยังกระดูกมัน ยังกระดูกมันก็เบิ่งฮะ
ตอนไก่นะ จามตีนไก่ก็มีพี่น้องอือ อยู่ในป่าก็ได้กินจามตีนไก่
อืมตอนไก่กัน แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
กิน อืม
เอาบัดนี้เฮากะสิไปกินน้ำพี่น้องเอ้ย กินน้ำกะกินอยู่สร้างเนี่ย นี่เลยสร้างของเฮากะ น้ำกะงามอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เห็นกระโบยของเฮากะ อืมน้ำกระแซ่บพี่น้องเอ้ยเย็น น้ำก็ใสงามมาเลย เอาตอนนี้เฮาการ กินข้าวกินน้ำกะอิ่มเป็นที่เหีบห้อยเนาะ สำหรับคลิปเฮาคลิปนี้กะขอจบลงเพียงซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เข้าเบิ่งแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อทุกคน ขอขอบใจ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ